เขาให้ของแถมมาด้วยก็ นี่ทุกคนดูใกล้ๆ
Sometimes this feels like an ending of a movie.
คือเพิ่งรู้ว่ามันเป็น
If I'm just dreaming, then I'm hoping I can stay asleep.
ทุกตัวแล้ว ก็ ชอบมากทุกตัว สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่อง MS.SHU นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเว็บเสื้อผ้ามือสอง เว็บที่เขาจะเน้นแบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าหมุนเวียนนะ ก็คือทุกคนสามารถลงขายแล้วก็ซื้อขายได้ไม่จำกัดว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าจะเป็นใคร ซึ่งลงขายได้หมด คือมันจะมีทั้งหมวดผู้ชาย หมวดผู้หญิง แล้วก็หมวดเด็ก พวกรองเท้าเครื่องประดับอะไรเงี้ยที่มันเป็นการแต่งกายอะไรเงี้ย มีหมดเลย
เป็นเว็บใช่ปะแล้วทุกคนเผื่อว่ามีคนแบบว่า เอ๊ะ คือมันไม่ได้เป็นแอปแล้วมันจะแจ้งเตือนเรายังไง คืออันเนี้ยไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ามันจะมี ไลน์ Notify ซึ่งมันสามารถเชื่อมกับ ไลน์ ของเราได้เลย แล้วมันจะแจ้งเตือนในนั้น ไม่ใช่แค่แชทอย่างเดียวนะ คือมันแจ้งเตือนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการส่งพัสดุ คือถ้าแม่ค้าส่งพัสดุมาหรือว่าการรับพัสดุอะไรเงี้ย คือมันจะแจ้งเตือนในนั้นหมดเลย ระยะเวลาการจัดส่งก็ประมาณ สองสาม วันก็ถึงแล้ว
อันนี้เป็นหน้าตาของเว็บ Hangles นะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าให้ดู อันนี้เป็นหน้าแรกเลย มันก็จะมีสินค้ามาให้ช้อปปิ้งตั้งแต่หน้าแรกเลยนะ ถ้าเกิดเราอยากจะค้นหาเจาะจงก็กดตรงรูปค้นหา แล้วก็เนี่ยมันจะมีผู้หญิงผู้ชายเด็ก แล้วก็มีตัวเลือกต่างๆให้เราเลือก เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูเสื้อเนาะ นี่มันจะสามารถจัดเรียงได้ว่าเราอยากดูอันใหม่ล่าสุดหรือว่าจากราคาสูงไปต่ำ ต่ำไปสูง เขาจะบอกราคาแล้วก็บอกสัดส่วนไซส์ แล้วก็มาจากแบรนด์อะไร ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ของ ไอ จี นะ เสื้อผ้าหรือว่าสินค้าที่อยู่ในช็อปก็มีนะทุกคน คือมันจะมีตั้งแต่ราคาต่ำมากๆแบบหนึ่งร้อยจนถึงราคาหลักพัน ร้านนี้ก็เป็นคนที่เป็นไม่ใช่แม่ค้านะ แต่เขาก็ลงมาลง แล้วเราก็ยังไปเห็นเลย คือมันไม่ต้องกลัวเลยว่าสินค้าจะไม่ขึ้นหน้าฟีด คือมันขึ้นทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการกรองว่าแบบเรียงลำดับการลงจากใหม่ไปเก่าอะไรอย่างเงี้ย สินค้ามีหลากหลายสไตล์มากนะ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูกัน หรือว่าถ้าเกิดใครกลัวว่าสินค้าจะไม่มีคุณภาพก็ลองเข้าไปดูใน Hangles Closet นะ ซึ่งสินค้าในนี้มันจะเป็นของ Hangles เองที่เขาคัดเลือกมาแล้วว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่ชำรุด ซึ่งทาง Hangles จะเป็นคนส่งสินค้ามาให้เราเองเลย ตรงนี้ที่บอกว่ามันจะมี ไลน์ Notify คือเราต้องเป็นคนกดเชื่อมต่อนะ มันถึงจะเชื่อมให้เรา และนี่คือสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือการเช็คของนี่แหละ ก็คือมันจะมีบอกตั้งแต่ว่าตอนส่งแล้วก็ตอนที่ของถึงจังหวัดเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการคืนสินค้า อันนี้สามารถเช็คได้เหมือนไปรษณีย์เลย
มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แกะออกมาจากกล่อง มันเป็นแบบนี้เลย อันนี้เขาให้ของแถมมาด้วย เป็นหน้ากากอนามัย อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ร้านค้าเนาะทุกคน นี่คืออยากได้อยู่แล้วนะ ก็เลย F มา แต่ว่ามันเป็นไซส์ S <laughs> แล้วจริงๆคือปกติใส่ M L อะไรเงี้ย ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า มันเป็นแบบเสื้อคลุมแบบนี้ เราไปลองดู
โอ้โห ทุกคนมันเล็กเกินไปอ่ะ มันเล็กเกินไปใช่ไหมอ่ะดูดิ น่ารัก น่ารัก
ถ้าเกิดอยู่ในร้านจริงๆเลยนะ มันประมาณ เก้าร้อยมั้ง เก้าร้อย หรือว่าพันขึ้นเลย แต่ว่าเขาเอามาขายแค่ สามร้อย เท่านั้นทุกคน สามร้อย เท่านั้น ลดเยอะมาก แต่มันก็ไม่ได้เก่านะ ดูสิ ไม่เก่าเลย ใส่ต่อได้สบายอะ หรือว่าจะใส่ติดกระดุมก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากสั่งไซส์เล็กมา <laughs> ถ้าติดกระดุมไปมันไม่น่าจะได้ น่าจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ ซาลาเปา คือขยับไม่ได้เป็นแบบนี้ไปแล้ว
น่ารัก ต่อไปตัวที่สอง คือมัน คือมันไม่ได้มีแต่สไตล์ไงทุกคน คือมันมีหลายสไตล์มาก แต่ว่าเผอิญเราชอบแบบนี้ไง
นี่ทุกคนดูใกล้ๆ คือเพิ่งรู้ว่ามันเป็นผ้าแบบนี้ด้วย มีความลวดลาย ลวดลายอย่างเงี้ย
นี่โคตรน่ารักเลยอ่ะ เหมาะกับลุควันนี้สุดๆตัวนี้
โบเดี๋ยวพวกโบก่อน
ก็มาจากร้าน Anything Else จุด เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ไม่รู้ว่าอยู่ร้านจริงๆราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้ได้แค่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท บวกค่าส่งอีก สามสิบ บาท เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท แค่นี้ก็คุ้มแล้วอ่ะ มาตัวนี้ของร้าน Guest Visitor ไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าเห็นในทั้ง Shopee แล้วก็ ไอ จี แบบดังมาก
ใน ไอ จี น่าจะ สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ประมาณนี้
โอ้โห เพิ่งรู้ตัวว่าสั่งแต่โทนฟ้าเขียวมา
ก็เข้ากับหน้าผมวันนี้มาก ทำไมมันเข้ากันขนาดนี้อ่ะ มันเข้ามากเลยอ่ะ ว่ามันจะดีนะแต่ละอันแต่ว่า ดี ดีจริง ใส่แล้วตัวเล็กอ่ะ ใส่แล้วเหมือนคนตัวเล็กอ่ะ เนาะใช่ปะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ มาแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่ว่าข้างในไม่น่าจะมีปัญหา ตัวนี้เป็นกระโปรงนะทุกคน เป็นกระโปรงทรง A แบบเกาหลี หอมมาก รู้สึกหอมทุกตัวเลย ทุกคนทุกคนแบบว่าใส่น้ำหอมมาให้หมดเลย น่ารัก น่าจะใส่ได้พอดี พอดี พอดี พอดีเลย
เอฟเสื้อผ้ามาแมทกันทุกตัวขนาดนี้ ซึ่งตัวนี้ได้มาถูกมาก แปดสิบ บาท แล้วก็พอดีเป๊ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าใส่ได้ทุกตัว แล้วก็ชอบมากทุกตัว
โอเคเวลาทุกคนมาให้หายคิดถึงกันเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วขอให้ทุกคน ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ด้วยดีเนาะ แล้วก็รักษาสุขภาพ แล้วก็ขอให้รอดปลอดภัยจากโควิด
Looked at you too long. I like.